สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นนะจ๊ะ อากาศหนาว ฟ้าครึ้มๆ นะจ๊ะ ฝนตก ฝนตกรินๆ เบิดคืน มื้อคืนนี่ก็อากาศเย็นนะจ๊ะเนาะ อากาศหนาว เทิงเย็น สิเย็นๆ สิหนาวๆ เนาะจ๊ะเนาะ บัดนี้ก็เพิ่นก็ผู้หญิงนะจ๊ะ ส่วนมากก็สิอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ แม่บ้านอยู่บ้าน ส่วนมากสิมีแต่ผู้ชายนะจ๊ะ ออกไปเฮ็ดงาน ออกไปตัด ลางคนก็ออกไปตัดชา ลางคนก็ออกไปตัดไม้นะจ๊ะ อยู่นี่ก็สิมีตัดต้นไม้ขาย มีตัดชาขาย บางคนก็ออกเข้าไปเฮ็ดงานในเมือง ออกไปเฮ็ดงานในเมือง งานขับรถส่งของ ขับรถบรรทุก คือจั่งสามีเพิ่นก็งานขับรถบรรทุกนะจ๊ะ ขับรถดัม ส่งหินส่งทรายนะจ๊ะเนาะ ฝนตกเพิ่นก็เฮ็ดได้เด้จ้ะ อยู่นี่ เสียงรถเพิ่นออกไปตัดไม้ รถกระบะนะจ๊ะเนาะ ฝนตกเพิ่นก็เฮ็ดได้ แล่นหินแล่นทรายนะจ๊ะเนาะ ถ้าบ่ตกแฮงอีหลี ถ้าตกพอรินๆ เพิ่นก็ไปเฮ็ดประจำของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ งานนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่ในบ้าน ถ้าอยู่ในบ้านน่ะบ่ค่อยหนาวปานใดนะจ๊ะเนาะ ถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่หมวก ผ้าพันคอ ถุงเท้า ถุงมือนะจ๊ะเนาะ หนาวเริ่มแล้วจ้ะ เดือนธันวามกรานี่ก็สิมีหิมะมานะจ๊ะเนาะ ประเทศไทยเฮาเป็นจั่งใดเนาะ ประเทศไทยเฮาหนาวบ่เนาะ แต่ว่าประเทศไทยเฮาบ่ทันหนาวปานใดดอกจ้ะ หนาวก็อย่างหลายก็ 14 15 องศาเนาะ อยู่นี่ก็ 1 2 องศาเนาะจ้ะ ถ้าใกล้ๆ ถ้าช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวา มกราก็ติดลบเนาะจ้ะ มกรานี่สิติดลบเลยนะจ๊ะ ติดลบหนาวเลย อยู่ในบ้านก็ต้องเปิดฮีตเตอร์ เปิดเครื่องทำความอุ่น เปิดเครื่องร้อนทำความอุ่นนะจ๊ะ ถ้าอยู่ในบ้าน ถ้าออกไปนอกบ้านก็ต้องใส่เสื้อกันหนาว ข้างในเป็นเสื้อแขนยาว แล้วก็ข้างนอกก็แจ็คเก็ตอีกนะจ๊ะ แจ็คเก็ตหนาๆ นะจ๊ะ เสื้อกันหนาวหนาๆ นะจ๊ะเนาะ ใส่ออกไป ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อทุกคน นะจ๊ะเนาะ ชีวิตต่างแดนก็คือบ่ง่าย มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหัวข้อผู้หญิงไทยเฮานะจ๊ะเนาะ ผู้หญิงไทยแถวโซนยุโรปเดี๋ยวนี้เป็นข่าวดังนะจ๊ะเนาะ โซนยุโรปเป็นข่าวดัง ประเทศเยอรมันนะจ๊ะเนาะ ประเทศเยอรมัน มีน้องคนหนึ่ง เพิ่นก็ไปมีสามีเยอรมันนะจ๊ะ เฮ็ดวีซ่าติดตาม แต่งงานกันอยู่ประเทศไทยแล้ว ก็เฮ็ดวีซ่าติดตามสามีไปเนาะจ๊ะเนาะ พอไปฮอดก็ให้ บ่ทันได้แต่งงานนะจ๊ะว่าสิไปแต่งงานอยู่เยอรมันอีกบ่ทันได้แต่งงานก็พาเมียนะจ๊ะฝรั่ง พาเมีย ไป ขับรถตระเวนหางานนะจ๊ะไปสมัครใดเขาก็บ่เอาแล้วนะจ๊ะ สมัครใดเขาก็บ่เอาเพราะว่าบ่ทันได้แต่งงาน บ่มีวีซ่าแต่งงานนะจ๊ะเนาะภาษาก็บ่ทันได้นะจ๊ะเนาะ มันบ่แม่นง่ายเดะจ้ะบ่แม่นว่ามาก็สิมาได้เฮ็ดงานโลดเราต้องได้สัญชาติก่อนเดะจ้ะบ่ว่าอยู่ประเทศใด อยู่นี่คือกันจ้ะอยู่ตุรกีคือกัน เราต้องได้สัญชาติของตุรกีซะเกินปีแรกนี่บ่ทันได้ดอกจ้ะ ปีแรกนี่เราไปขอวีซ่าเราสิได้ปีหนึ่งแม่นบ่พอปีที่สอง เราก็สิได้3 ปีภายใน3 ปีนั่นล่ะเขาก็สิให้เราไปขอวีซ่า ขอสัญชาตินะจ๊ะขอสัญชาติเป็นคนตุรกี ถ้าพอเกิดเราได้สัญชาติแล้วเราก็สามารถอยู่นี่ได้เลย โดยบ่ต้องจ่ายค่า วีซ่านะจ๊ะเนาะ บ่ต้องจ่ายค่าวีซ่าเพราะเราเป็นคนของเขาแล้วเดะ เราเป็นคนของเขาแล้วเราก็บ่ต้องได้จ่ายค่าวีซ่าถ้าเราบ่ทันได้เป็น บ่ทันได้สัญชาติตุรกีบ่ทันได้สัญชาติเยอรมันสัญชาติอเมริกานี่ เราก็ต้อง อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฮ็ดงานบ่ได้นอกจากสิงานส่วนตัวของเรางานเราช่วยสามีเราจั่งซี้ คือจั่งอยู่นี่นะจ๊ะก็คือไปตัดชาจัดหยังจั่งซี้มันบ่แม่นงานบริษัทเนาะเป็นงานส่วนตัว หรือว่าเราสิไปรับจ้างนำญาติพี่น้องเราจั่งซี้ก็ได้นะจ๊ะเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็จ้างมื้อละ1,500แต่ว่าเยอรมันน่ะบ่แม่น เยอรมันสวีเดนนอกจากว่าคุณสิไปเก็บเห็ดขาย เก็บสตรอเบอรี่ขายเก็บเบอร์เบอรี่ขายอิหยังจั่งซี้นะจ๊ะแถวสวีเดนแถวสเปนเพิ่นมี เบอร์เบอรี่มีเบอร์เบอรี่อิหยังเนาะจ้ะเพิ่นก็ไปเก็บขายเห็นบ่ที่เพิ่นลงคลิปนะจ๊ะเนาะ เก็บขายนั่นล่ะจ้ะ ก็ไปเฮ็ดงานในป่าจั่งซั้นได้นะจ๊ะเนาะไปเก็บแล้วก็มาขาย ถังละ40-50 ยูโรนะจ๊ะเพิ่นขายก็ได้เงินดีคือกันจั่งหลานสาวไอ้นุช หลานสาวที่อยู่บ้านนำกันก็ ไปเก็บขาย มันก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเรานะจ๊ะเก็บเห็ดขาย เก็บเบอร์เบอรี่ขาย ปีหนึ่งนางหลานสาวก็นางก็ว่าได้ปีละ4-5 หมื่นอยู่เดะล่ะอาว่าซั้นเดะ ก็ดีเดะล่ะมันมีช่วงเนาะปีละ4-5 หมื่น ปีละ4-5 หมื่นเราก็ถือว่าอยู่กับสามีอยู่กับสามีอยู่นี่ก็มีเห็ดเดะจ้ะแต่ว่าฝนตกอยู่ เดี๋ยวรอท่าวันอาทิตย์ สามีหยุดงานก็ไปเก็บอยู่นี่ก็ไปเก็บมาขายได้จ้ะโลละ300คือกันเห็ด300 400โลหนึ่งก็บ่หลายเดะจ้ะ ถ้าได้จัก2-3 โลนี่ก็สบายเลย600-700จั่งซี้ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเยอรมันน่ะ ถ้าบ่ทันได้สัญชาติน่ะบ่สามารถเฮ็ดงานได้ บัดทีนี้เจ้าของร้านเพิ่นก็ว่า คุณยังไม่ได้แต่งงานกันเลย คุณยังไม่มีวีซ่าแต่งงาน คุณยังไม่มีสัญชาติเยอรมัน คุณไม่สามารถ ถ้ามีวีซ่าแล้วเราก็สามารถเฮ็ดงานเฮ็ดวีซ่าทำงานได้เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ บัดนี้น้องคนนั้นเพิ่นก็สงสัยว่า เอ้า สามีเป็นหยังคือฟ้าวพาไปหางานแท้น้อ คือฟ้าวพาไปหาเฮ็ดงานแท้น้อ อิหยังเข้าตา พาไปหางานแท้น้อ ไปหาไสเขาก็บ่เอาดอกจ้ะ ก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านนางก็เลยถามสามีว่า เจ้าเป็นหยังคือฟ้าวพาข้อยไปหาเฮ็ดงานแท้ สามีก็เลยว่าบ่ฟ้าวจั่งใด ตอนที่ข้อยไปหาเจ้าอยู่ประเทศไทย ตอนที่ข้อยส่งเงินให้เจ้าอยู่ประเทศไทย ข้อยไปกู้หนี้ยืมสินมาว่าซั่นเดะ สามีว่าข้อยไปกู้หนี้ยืมสินมาส่งให้เจ้า ข้อยก็ต้องติดหนี้เจ้ามาอยู่นี่ เจ้าก็ต้องมาใช้หนี้ซอยข้อย เนาะจ้ะเนาะ สามีนางเว้านางก็เลยงงๆ ก็เลยงงๆว่าเอ้า คือเป็นจั่งซี้เนาะ คิดเบิ่งโลดจ้ะฝรั่งนั่นแหละ ผู้ใดว่าสิซุมื้อนี้สิได้ฝรั่งรวยได้ฝรั่งรวย ผู้รวยผู้จนผู้มีมันก็แม่นอยู่จ้ะรวย ประเทศโซนยุโรปน่ะ ภาษีเพิ่นแพงเด้อจ้ะบ่ว่าอยู่ไสตุรกีนี่ก็คือกันภาษีแพง ค่าครองชีพเขาแพง คิดเบิ่งค่าเช่าบ้าน เดือนละ 17,000 18,000นะจ้ะอยู่ในเมืองหม้องใดเฮ็ดงานได้อยู่ในเมืองก็เคยลงคลิปไปแล้วนะจ้ะ ค่าเช่าบ้าน 17,000 18,000บัดนี้ฝรั่งที่เกษียณแล้วนะ ที่เขาเกษียณแล้วนะสมมุติว่าเขาได้ เงินเกษียณ 1,000 ดอลลาร์จั่งซี้เนาะจ้ะ 1,000 ดอลลาร์ก็ประมาณ 32,000 บ้านเรา ค่าเช่าห้องเขาบัดนี้ 15,000 เหลืออยู่ 15,000 เขาก็ต้องกินต้องจ่าย นะจ๊ะไหนสิค่าน้ำค่าไฟอีกไหนสิค่า ก็เกิดว่าอยากนั่นอยากนี่อยากผลไม้นอกจากอาหารไปแล้ว ก็ต้องซื้อเพิ่มนะจ๊ะ มื้อละ300 400มันสิเหลืออิหยังจ้ะ ถ้าคนเฮ็ดงานธรรมดานะจ๊ะเนาะสมมุติว่าคนเฮ็ดงานเงินเดือน 35,000 จั่งซี้ 35,000 บ้านเรานะจ๊ะจ่ายค่าเช่าบ้านไป 15,000 เหลือ 20,000 ก็ต้องมาใช้จ่ายกินแต่ละเดือนนะจ๊ะเนาะ ผู้หญิงไทยต้องเข้าใจเด้จ้ะ ต้องอยู่กับความเป็นจริง มันสมัยแต่กี้มันแม่นอยู่สมัย15 ปี 20 ปีคืนหลัง รุ่นเอื้อยรุ่นป้าเราน่ะที่เพิ่นมาได้ผัวฝรั่ง ฝรั่งแต่กี้เงินมันบ่ทันลดลงปานนี้จ้ะเงินยูโรก็อยู่40กว่าบาทแต่กี้สมัยแต่กี้เนาะ เดี๋ยวนี้เงินยูโรลดลงมา30กว่า เงินดอลลาร์แต่กี้37 38ก็ต้องเข้าใจเนาะจ้ะไปแลกเงินไทยเรามันได้หลาย บัดนี้กับฝรั่งแต่กี้เขาบ่ทันได้ถูกหลอก ที่ไปเห็นสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ ซื้อรถโน่นนั่นนี่ มีเงิน 100,000 สมมุติว่ามีเงินเก็บ 100,000 ก็ไปแลกเงินอยู่ประเทศไทยเฮาได้เท่าใดแล้ว เงินยูโร สมมุติว่ามี 100,000 ยูโร เงินสะสม เงินเก็บ เงินเขาเก็บเฮ็ดงานนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดเพิ่นได้เฮ็ดงานดีๆ แหน่ เพิ่นเก็บเดือนละ 1,000 จั่งซี้ เดือนละ 500 ยูโรจั่งซี้ คิดเบิ่ง 500 ยูโร เก็บจักปีจักเดือนจั่งสิได้ 100,000 1,000 ยูโรจั่งซี้ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็ได้ 12,000 นะจ๊ะ สมมุติว่าเก็บเดือนละ 1,000 เนาะ ปีหนึ่งได้ 12,000 ต้องเก็บเป็น 10 ปีพู้นเด้จ้ะ จั่งสิได้เงินแสน พอได้เงินแสนแล้วไปแลกอยู่บ้านเฮา แต่กี้มันได้ 4 ล้านกว่าเนาะ ได้ 4 ล้าน 5 เอา สมมุติได้ 4 ล้าน 5 4 ล้าน 5 ไปเฮ็ด ไปซื้อที่ที่บ้าน ที่ทางบ้านเฮาก็รู้อยู่แล้ว ไร่หนึ่งนี่ ลางหม่องก็แค่ 100,000 ลางหม่องก็ 500,000 จั่งซี้ ซื้อที่ 500,000 ที่ไร่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันก็ปลูกบ้านได้แล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อลางหม่อง หม่องบ้านนอก จั่งทางอีสานเฮานี่ เป็นที่ สปก. เป็น สปก. ลางหม่องก็เป็นโฉนด ถ้าอยู่ในเมืองก็เป็นโฉนด โฉนดจั่งซี้ก็ประมาณไร่ละล้าน มีเงินอยู่ 4 ล้าน ซื้อที่ดินล้านหนึ่ง ซื้อที่ดินล้านหนึ่ง เฮ็ดเฮือนล้านหนึ่ง เฮือนล้านหนึ่งมันได้หลังบักใหญ่เด้จ้ะ หรือสิเฮ็ดประมาณ 6-7 แสน อันนี้ก็เหลืออยู่ 2 ล้าน เอา สมมุติเฮ็ดเฮือน ซื้อที่ล้านหนึ่ง เฮ็ดเฮือนล้านหนึ่ง ซื้อที่ล้านหนึ่ง เฮ็ดเฮือนล้านหนึ่ง เหลืออยู่ 2 ล้าน 5 เอาฝากเข้าบัญชีไว้ แล้วก็กินเงินเกษียณ เดือนละ 30,000 มันอยู่ได้เด้จ้ะ ประเทศไทย อยู่ได้หยังติ บ้านเฮากินมื้อละ 500 มันก็เหลือเฟือแล้ว กินมื้อละ 500 แล้วก็ไปซื้อรถอีกจักคันไว้ถ้าขับ พากันไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ รถเก๋งจักคัน รถเก๋งราคา 500,000 นี่ก็ใหม่กิ๊บๆ แล้ว มือสองบ้านเฮา ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะที่ฝรั่งอยากไปอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็กินเงินเกษียณ ก็เพิ่นก็สิเอา ก็สิให้เมียซะเดือนหนึ่ง ให้เมียซะ 10,000 20,000 เฮาไว้แต่ซื้อกินเนาะเฒ่า 20,000 เฮาไว้แต่ซื้อกินเนาะเฮ้ย แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะจ้ะ เฮาต้องคิดเบิ่งดีๆ บาดทีนี้สมัยนี้ฝรั่งที่เขาบ่อยากให้เงินผู้หญิงไทยแม่นหยังบ่ เด็กน้อยอายุ เว้าซื่อๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าผู้ดีก็มีเนาะ ผู้บ่ดีก็มี อายุ 20 ปีขึ้นแม่นบ่ ไปพัทยา ไปภูเก็ต ไปหาดป่าตอง ไปเกาะสมุย หม่องใดมีฝรั่งหลายๆ พอไปเนาะจ้ะ ฝรั่งเขามาเที่ยว เขามาฮอลิเดย์จั่งซี้ 10 มื้อเนาะจ้ะเนาะ 10 มื้อจั่งซี้ เขามา เขาก็มาเห็นจั่งซี้ เขาก็มาพ้อ มามัก มาฮัก ก็ให้เงิน ความฮักเด้จ้ะ ฝรั่งเขาก็คือคนไทย ก็มีความฮัก ความเกลียด ความโกรธคือกันเนาะจ้ะเนาะ ความโลภ ความหลงคือกัน มีผู้ดีผู้บ่ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้ พอมาพ้อผู้หญิงไทย มักผู้หญิงไทย เด็กน้อยไทย เด็กน้อยผู้หญิงไทย หน้าตาก็สวยงามเด้จ้ะ คนประเทศไทยเฮา ผิวพรรณนี่สิบ่ได้มีกระมีหยังคือบ้านเขา บ้านเขานี่นำคอนำหยังนำร่างกายนี่ ฝรั่ง ผู้หญิงฝรั่งก็สิมีกระมีหยังเด้จ้ะ ว่าผู้หญิงไทยเฮาบ่มีเด้ ผิวสิเนียนสิเรียบแม่นบ่ ก็มาหลงเสน่ห์คนไทยเนาะจ้ะ พอหลงเสน่ห์แล้ว โอ้ย ข้อยฮักเจ้าแฮงแฮง ข้อยสิส่งเงินให้เจ้า เดือนละ 20,000 30,000 นะจ๊ะ ฝรั่ง พอกลับไปแล้วก็ส่งเงินให้ผู้หญิงไทย ทั้งๆ ที่เจ้าของน่ะเฮ็ดงานเดือนละ 40,000 40,000 เงินเฮานะจ๊ะ มื้อ 1,000 ยูโร 45,000 เงินเฮา ก็ส่งมาให้ ส่งมาให้ประเทศไทยนี่ เดือนละเท่าใดล่ะ 300 400 400 500 ก็ว่าไป เจ้าของก็เหลือ 500 จั่งซี้แหมจ้ะ ฝรั่งเนาะ ส่งมาให้ก็ตีเป็นเงินไทยก็ 20,000 ผู้หญิงไทยเฮาก็ดีใจหลาย บ่คิดดอกจ้ะว่าเขาได้เงินมาแต่ไสมาส่งเจ้าของ บางคนนะจ๊ะเนาะ เขาเฮ็ดงานเมื่อยบ่ ฝรั่งคือเขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดเด้จ้ะ สามีจั่งซี้ตื่นเช้าออกไปเลย ลางเทื่อเขาบ่ได้กินข้าวเช้า ออกไป 6 โมง เข้างาน 7 โมง เขาก็ต้องออกไป 6 โมงหน่อยๆ ไปถ่าอยู่หน้างานแล้ว ฝรั่งเขาสิเป็นคนตรงต่อเวลาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ว่าเจ้าเข้างาน 7 โมง เจ้าต้องไป 7 โมง ส่วนสิไปฮอด 7 โมงครึ่งจั่งซี้ มันบ่แม่นจ้ะ เขาต้องเผื่อรถติด เผื่อฉุกเฉิน เผื่อนั่นเผื่อนี่ เผื่อเขาไปจอดกินกาแฟ กินอิหยังอยู่ข้างทาง เขาก็สิเบิ่งเวลา ถ้าเหลือเวลาหลาย เขาก็สิไปกินกาแฟกินชาอยู่ร้านขนมปังเนาะจ้ะ ร้านอิหยังเขาก่อน แล้วก็ไปเฮ็ดงาน ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ พอมักสาวไทยเลยเด้ ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนปึ๊บ ผู้ใดย่างไป ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนปึ๊บ แล้วก็บัดทีนี้ฝรั่งตกงาน ตกงานบ่มีเงินเด้จ้ะ บาดนี้นี่บ่บอกเด้ บ่บอกว่าข้อยตกงานเด้ บ่บอกผู้สาวเด้ บ่บอกแฟน บ่บอกว่าข้อยตกงาน ข้อยหางานบ่ทันได้ บ่บอก ย้านเขาบ่มักเจ้าของ ลางคนฝรั่ง ย้านแม่ญิงไทยถิ่ม ก็ไปหายืมเงินนำหมู่ ยืมเงิน ลางคนก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ เพื่อได้เงินนั้นมาไว้ส่งให้ผู้สาวก่อน สั่วสิได้งานเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ก็สิมาเตือนมาบอกน้องๆ เนาะจ้ะ ซุมื้อนี้ ทุกคนซุมื้อนี้ที่มีแฟนฝรั่งน่ะ เขาเจ้าก็มาเฮ็ดงานทั้งนั้นล่ะจ้ะ เว้นแต่สามีผู้ใดก็สิมีงานมีเงินเดือนดีแหน่ เพิ่นก็มาอยู่นำ เพิ่นก็สิให้นะจ้ะ เดือนละเท่าใด เดือนละหมื่น ซื้ออยู่ซื้อกิน เพิ่นก็สิให้ บัตรนี่ไปรูดเอาต่างหาก คือจั่งสามีพี่วันนี่เนาะจ้ะ เพิ่นก็ให้เดือนละ 20,000 ก็สิส่งให้แม่น่ะ เพราะว่าบ่ได้มีความรับผิดชอบอิหยัง ลูกชายก็ใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ส่งให้แม่เดือนละ 5,000 บางเดือนก็บ่ได้ส่ง ก็เผื่อๆ ไว้ ก็เลทไปเดือนอื่นจั่งซี้แหมจ้ะ เฮาก็เก็บไว้เพื่อฉุกเฉิน เพื่อในกรณีว่าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่ง สามีเฮาบ่ได้อยู่นำ เฮาก็ต้องได้เอาเงินส่วนนั้นไว้จะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ฝากเตือนน้องๆ แหน่ว่า ถ้าอายุอยู่ยังน้อยอยู่มาโลด โซนใดก็ซ่าง มาหาเฮ็ดงานเอา งานบ้านงานหยัง เฮามาเฮ็ดงานอยู่นี่ เฮามีสามีฝรั่งมันก็ดีอย่างหนึ่ง ค่าอยู่ค่ากินเฮาบ่ได้ซื้อเอง เฮาก็ต้องตกลงกันให้เขาซื้อ เงินที่เฮาเฮ็ดงานได้ เฮาก็เก็บส่งไปทางบ้านเฮา หรือว่าเก็บไว้ เวลากลับบ้านเฮาก็จะได้มีเงินกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ อันนั้นจ้ะ คือสามีน้องคนนั้นล่ะ กู้หนี้ยืมสินมา พอเวลาไปอยู่ประเทศ ก็ต้องไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเขาก็ต้องว่า เจ้าใช้หนี้ซอยข้อยเด้อ ในกรณีจั่งซั้น เฮาต้องเบิ่งดีๆ เฮาต้องถามกันนำบ่ ว่างบ่ เจ้าเฮ็ดงานเป็นจั่งใด ทั้งๆ ที่ว่าถ้าเกิดว่าลางเทื่อฝรั่งน่ะตกงาน เฮาบ่ถามเขาก็บ่อยากบอกเฮา เฮาต้องถามเด้อจ้ะ เจ้ามีเงินบ่ เจ้าเดือดร้อนบ่ เจ้าพอใช้บ่เดือนนี้ ถ้าเจ้าพอใช้เจ้าบ่ส่ง ถ้าเจ้าบ่พอใช้เจ้าก็บ่ส่งให้ข้อยก็ได้ เฮาต้องถามเด้จ้ะ ชีวิตคู่สิมาอยู่นำกัน บ่ว่าคนใด คนไทยหรือคนฝรั่งหรือคนไสก็ซ่าง มันก็สิคือกันเบิด แต่ว่าฝรั่งน่ะ เขาสิมีความรับผิดชอบหลายกว่าเนาะจ้ะเนาะ เว้าง่ายๆโลด ฝรั่งคือเฮ็ดงานเขาก็คือเฮ็ด ก็บ่ได้เว้าเปรียบเทียบกับผู้ชายไทยเด้จ้ะ แต่ว่าที่พี่วันเจอผู้ชายไทยน่ะ บ่ค่อยมีความรับผิดชอบ เป็นคนโชคร้าย เจอกับผู้ชายไทยนี่ สามีไทยนี่ เงินนี่ก็ต้องเงินกูเงินมึงนะจ๊ะ สั่วสิให้ได้คือกัน ก็ต้องเฮ็ดงานเอาอยู่ประเทศไทย พี่วันก็สิเฮ็ดงานเอานะจ๊ะเนาะ มานี่ต่อไปก็สิได้เฮ็ดงานคือกัน ก็สิไปตัดชารับจ้างมื้อละ 1,500 เดือนหนึ่งเฮ็ดจัก 15 มื้อก็พอแล้วนะจ๊ะ เดือนละ 45,000 เฮาก็ต้องคิด หรือว่าเฮ็ด 10 มื้อก็ได้แล้ว 15,000 กับเงินสามีให้เฮา ให้เฮาจักเล็กจักน้อย ให้เฮาจักเล็กจักน้อย เฮาก็เก็บไว้ เพราะว่าอยู่นี่ค่ากินค่าหยัง มาอยู่บ้าน บ้านก็บ่ได้เช่าแล้วนะจ๊ะ มาอยู่บ้านสามี สามีก็ไคแน่ เพิ่นมีบ้าน เพิ่นมีบ้านอยู่จังหวัดรีแซ ห่างมาออกจากมาอิสตันบูล โตเมืองใหญ่อังการาก็มาประมาณ 1,200 กิโลจ้ะ ส่ำภาคอีสานเฮาไปทางภาคใต้เนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะจ้ะ ฝากเตือนน้องๆ ให้ถามเบิ่งดีๆ ถ้าเขาฮักเฮาอีหลีก็ถามเขา มีงานให้ข้อยเฮ็ดบ่ จดทะเบียนสมรสแล้ว ข้อยสิไปเฮ็ดงาน มีเว้าเรื่องงานมันมีอยู่แล้วจ้ะ งานบ้าน งานเสิร์ฟ งานนวดเนาะจ้ะ ต่างประเทศ ว่าได้ 500 ดอลลาร์ ได้ 1,000 ดอลลาร์จั่งซี้ ส่วนมากเฮ็ดงานก็สิได้ประมาณ 1,000 ดอลลาร์ 1,000 ขึ้นเดือนละ 40,000 50,000 เนาะจ้ะเนาะ ก็ดีเด้จ้ะ ค่าอยู่ค่ากินก็ให้สามีเฮาซัพพอร์ตเนาะจ้ะเนาะ ฝากบอกน้องๆ บ่แม่นว่าสิเห็นแต่เงิน เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลจ้ะ ถ้าตั๋วเอาเงินเขาแล้ว ตั๋วได้เที่ยเดียวเด้อจ้ะเด้อ ตั๋วได้เที่ยเดียว เห็นบ่ แต่คุณนายตั๊กน่ะ เห็นบ่ โพสต์ลงโซเชียลดีหลาย ว่ามีเงิน เอาไปเอามาก็ได้ไปอยู่ในคุกเนาะจ้ะเนาะ ทุกมื้อนี้ พอเฮากดปุ๊บ โพสต์อิหยังลงปั๊บนี่ ถ้าเกิดว่าเรื่องบ่ดีโน่นนั่นนี่ เขาก็สิแชร์ แชร์ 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 แชร์ต่อกันไป เฮาก็กลายเป็นคนบ่ดีเนาะจ้ะ เป็นหมาหัวเน่าไปเลย เป็นคนที่แบบสังคมรังเกียจ หมู่พวกบ่คบ โอ้ย อีอันนี้บ่ ตั๋วเอาเงินผู้ชาย หรือเบิ่งฝรั่ง ตั๋วเอาเงินฝรั่ง หรือเบิ่งฝรั่งตกงาน บ่มีฮอดงานเฮ็ด ตั๋วเอาเงินเขาจนเบิด ลางคนอยู่พัทยา อยู่หัวหินจ้ะ ตั๋วเอาเงินฝรั่ง ตั๋วเอาเบิด เหลือแต่พาสปอร์ต นอนอยู่ข้างทาง ข้างถนน โอ้ย ตะเหลืโตนเขาเจ้าเนาะ เนาะจ้ะ มีหลาย อย่าไปเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ ได้มามันก็บ่เจริญดอก มันบาป เว้าง่ายๆโลด ก็อยากได้คนที่สิให้เฮา ให้เขาตั้งใจให้เฮา เฮาจั่งเอา ให้เขาให้ด้วยความพอใจ ถ้าเขาบ่พอใจให้เฮา เฮาอย่าไปเอาจ้ะ สิ่งของอิหยังก็ซ่าง เงินทองนะจ๊ะเนาะ แล้วชีวิตสิดีนะจ๊ะ ซุมหลอก ซุมต้มตั๋วเอาเงินคนน่ะบ่ดีดอก เห็นหลายแล้ว อยู่บ้านก็มีคือกัน ตั๋วไปเงินมัน เขาเรียกว่ามันเป็นเงินฮ้อน เอาไปใช้ก็บ่มีความสุข ต่อไปเจ้าของก็มีความทุกข์ เอาไปเอามาป่วย เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นมะเร็ง เป็นนั่นเป็นนี่ ลางคนประสบอุบัติเหตุ รถตำแหน่ รถชนแหน่จ้ะ เพราะหยังติ เขาแช่ง เขาแช่งนำก้น มึงตั๋วเอาเงินดีไหน มึงย่างออกไปให้รถชนมึงตายแหน่แม่ ให้มึงป่วยตายแหน่แม่ ให้มึงเป็นมะเร็งตายแหน่แม่ ให้มึงช็อกตายแหน่แม่นะจ๊ะ เขาสิแช่งนำก้นเฮานะจ๊ะเนาะ ฝากบอกน้องๆ เพื่อนๆ แหน่เด้อจ้ะ จั่งพี่วันนี่คือกัน สามีวางเงินไว้ตอนมาใหม่ๆ คบกัน ตอนเพิ่นไปประเทศไทย วางเงินไว้จั่งซี้ เขาไปแลกเงินมาจั่งซี้ 30,000 40,000 เฮาบ่เคย พี่วันสิบ่เคยไปหยิบค่ะ ก็ต้องขอเขา ที่รัก ฉันขอเงินลงไปซื้อ ฉันขอเงินลงไปเซเว่นหน่อยนะ ถ้าบ่แม่นส่วนของเขา ส่วนของเขาที่เขาสิให้เฮา เขาก็ให้ เฮาก็ต้องคุยกับเขา ข้อยเสียเวลามาอยู่นำเจ้า ถ้าบ่ทันเป็นสามีภรรยากัน ข้อยเสียเวลามาอยู่นำเจ้า เจ้าสิให้ค่าข้อยเสียเวลาเท่าใด ถ้ามาอยู่นำเดือนหนึ่ง ข้อยเฮ็ดงานข้อยก็ได้เดือนละ 20,000 25,000 เจ้าสามารถให้ข้อยตรงนี้ได้บ่ ถ้าเขาว่าให้ได้ เฮาก็ไปอยู่นำเขา ไปเทคแคร์เขา ส่วนที่นอกเหนือจากนั้น เฮาก็คุยกับเขา ขอเขา ส่วนที่นอกเหนือจากหั้น ถ้าเฮาเจอคนดีๆ เขาเชื่อใจเฮา บ่แม่นวางเงินไว้ เห็นเงินเขา 30,000 40,000 ตาโต ไปลอยเอาเงินเขา โอ้ กูหยิบเอาพันสองพัน เขาบ่รู้ดอก บ่แม่นจ้ะ เขารู้ เขานับไว้เบิดล่ะ เงินคือเฮานั่นล่ะ เงินเฮาต้องนับไว้ คนเฮาบ่ทันได้เป็นสามีภรรยากัน ความเชื่อใจกันมันบ่มี เขาบ่ทันได้เห็นธาตุแท้กัน บางเทื่อเขาก็ลองใจเฮานะจ๊ะเนาะ เขาก็ลองใจเฮา บ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บเขาสิเชื่อใจเฮา โอ้ย เป็นปีสองปีพู้นจ้ะ ฝรั่งเขาจั่งเชื่อใจเฮา นะจ๊ะเนาะ ฝากบอกน้องๆ เด้อ อิหยังก็บ่สู้ความดี เฮาเฮ็ดความดีกับพ่อกับแม่เฮา มีเงินก็แบ่งให้พ่อให้แม่เฮาได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ซื้อแนวกินดีๆ กินนะจ๊ะเนาะ ความดีนั้นก็สิมาตอบแทนเฮา เฮาก็สิได้มาเจอคนดีๆ นะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าสู่ฟังนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ บ่ทันถึงพันอยู่ ถึงพันเร็วๆ ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง หนาวแล้ว สะใภ้ตุรกีคือกัน สะใภ้ต่างแดนนะจ๊ะ อยู่ประเทศใดก็กำลังหนาวแล้วจ้ะ ดูแลสุขภาพ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า